สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang อยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะ Fang มี Honda Civic FC นะคะ สวยๆ มารีวิวค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเจ็ด ค่ะ ใช้งานไป เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลย ได้ไปพร้อมกับทะเบียน เจ็ด กไก่ททหาร เจ็ดแปดสามหก กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าใสๆเลย มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางปี สิบเก้า ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นระบบกุญแจ keyless นะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังค่ะ สีดำสวยๆแบบนี้เลย เบาะใหญ่ๆนะคะ ใหม่ๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยยับเลยค่ะ เบาะหนังสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ได้เป็นระบบ Engine Start ด้วยนะ เครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ภายในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะก็ใหม่ๆเลย มาพร้อมกับที่วางแขนให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดทั้งคันค่ะ เหลี่ยมสันรถนี่คือสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟทับทิมด้วยค่ะ โลโก้ต่างๆนะคะ ติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย ถัดมานะคะ คันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบเจ็ด ค่ะ ใช้งานไป หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กทูโทนนะคะ แม็กขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบ ค่ะ แม็กแท้แม็กเดิมจาก Honda นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ด้วย หน้าจอทัชสกรีนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังนะคะก็ใหม่ๆเลยค่ะ เบาะใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยยับเลย น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตก็ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะใหม่ๆเลยนะคะ เบาะใหม่ๆตึงๆเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนค่ะ สวยๆเลย คันนี้จะได้ไปพร้อมกับทะเบียน หก กไก่ขอไข่นะคะ หกสี่หนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเจ็ด เช่นกันค่ะ ใช้งานไป หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน โลนะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้ไปพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเส้นใหญ่ๆ สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆเลยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ก็คมชัดนะคะ สวยๆเลยกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมกับระบบ Engine Start นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี เช่นกันค่ะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตก็คือไม่มีขยับเลย รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ คันนี้จะได้ไปพร้อมกับทะเบียน หกกไก่ทอพุเท่านะคะ สองเจ็ดหนึ่งสาม ค่ะ โลโก้ต่างๆนะคะ ก็ติดอยู่ชัดเจนนะคะ ติดอยู่ครบเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดนะคะ สวยๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ